สวัสดีครับผมพี่น้องนะครับผม อยู่กับช่อง อั่งเปาลำเพลิน Official นะครับผมมื้อนี้นะครับผมโอ้มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดหยังบ่ครับพี่น้องเห็นบ่ครับผม พี่น้องเห็นช้างบ่ครับพี่น้อง วันนี้มี มื้อนี้นะครับผมมีช้างนะครับผมเข้ามาในโดมเฮานะครับสองตัวเลยนะครับผม น้องมาเบิ่งไปเบิ่งนำกันครับ พี่น้องเห็นบ่ครับพี่น้อง พุ่นครับผม ช้างสองตัวนะครับผม
เก้าลูก
แม่นุชเพิ่นเฮ็ดหยังบ่ครับ วันนี้นะครับผมเป็นวันพระด้วยนะครับ ครับผม มาเบิ่งมาเบิ่งนำกันครับ
ลูกนั่นมาบัง
สวัสดีครับ
เงาะ
ยี่สิบลูก
เออยี่สิบลูก
ยี่สิบลูกนะคะ
เป็นไงแน่เนาะ
อืม
ไม่เห็นเลยบ่เห็นเลยนะ
อืม อืม
สรุปแล้วไม่เห็นนะครับ
เอ๊ะจะซองซองไฟให้หนูไหมเนี่ย
บ่เห็นบ่ครับ
แต่ว่าตอนนั้นเราเห็นเป็นเลขแปดเลขเดียวนะ
แปดแปด บ่เห็นพี่น้อง
มันมันแตกบ่ครับ
ธูปแตก แต่ว่ามันบ่มีเลขไง
ธูปแตกบ่มีเลขเลย
แต่ว่าเห็นเลขแปดแล้วก็มันก็หายไป
อ๋อ นี่เนาะ
จุดใหม่บ่
เดี๋ยวไกลๆเราค่อยมาขอเพิ่นไหมเพราะว่า
เออเอา สรุปแล้ว แล้วแต่ดวงเด้อพี่น้องครับ
เพราะว่าอาจสิเร็วไป
นี่ครับ
แมน เดี๋ยวมื้อแรกเราไปฝันก่อน
ครับ
นะ
นี่ไงทุกคนน่าจะเห็นเลขแปด
ช้างสองตัวนะครับพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ครับคือบ่พี่น้องเบิ่ง
เห็นบ่เนี่ย
เหรียญแปด
เออเห็นเป็นเลขแปดเลขเดียว
ไหนไหนครับ
ไป
แต่ว่าจากนั้นไม่เห็นอีกเลย
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ
นี่เราเพิ่นเห็นเป็นเลขอะไรลูก
สวัสดีครับ เลขอะไรลำเพลิน เลขแปด
เลขแปด
ไป
ครับ ไปแล้วครับผม สรุปบ่ได้มันบ่ครับพ่อ
ได้ก็ได้แปดตัวเดียว
อ๋อได้แปดตัวเดียวครับผม สรุปได้แปดตัวเดียวเด้อพี่น้อง อึ๊บ
ก็เป็นหนึ่ง
เอาครับ ธูปแตกนะครับพี่น้อง
จุดหนึ่งแล้วเดี๋ยวไป
นี่พี่น้องมึง
เราเพิ่นบ่ให้แหมบ่ให้
เลขแปด เลขแปดตัวเดียวนะครับ
เลยแหม เออไปใกล้ๆดิ
โอ้ยดูร้านโศกๆมันๆเด้อครับผม นี่นะครับผม ในองค์กรสาวน้อยนะฮะ โศกๆมันๆสู่สุขคนเด้อ เป็นไงพี่น้องคือบ่ นี่ครับ บรรยากาศนะครับผมทางโดมห้องนะครับโอ้ อาณาจักรสาวน้อยนะครับ พี่น้องเพิ่นก็เอา กล้วยนะครับผมที่นะครับผม เพิ่นเพิ่นมักกล้วยนะครับเพิ่นเอา เพิ่นเลยเอากล้วยมามาให้นะครับ บรรยากาศข้างนอกนะครับ ตัวตัวตัวนี้ตัวตัวนี้น่าจะเป็นตัวตัวแม่ตัวแม่นะครับผม อันนี้น่าจะเป็นตัวผู้ใหญ่ งามแห้งครับพี่น้องเหลียวเบิ่งไกลๆมาโอ้ย เนี่ยครับเขาเขาเกาะเขาเกาะกันด้วยนะครับ เขาเกาะงวงกันด้วยนะครับ เกิดเป็นธรรมชาติเลยนะครับผมเป็นธรรมชาตินะครับที่เขาเกิดเกิดเองนะครับผม มีหางนำพี่น้องเห็นไหม เป็นรูปหัวใจด้วยนะครับ พี่น้องโอ้บรรยากาศ นอกโดม บรรยากาศดีครับพี่น้อง นี่ภาษา จังไงกัน ครับผม ไปเอาไปเบิ่ง ทางแกงปลาดุกอุยเขาเห็นอย่างกันนะครับ ว่ามื้อแรงนะครับผมเอาฝันดีสู่ทุกคนครับพี่น้อง นะครับผมให้พี่น้องฝันดีนะ เดี๋ยวไปเบิ่งแกงปลาดุกอุยนะครับผมว่าเขาเห็นอย่างกันนะ นี่พี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งหมานทองนำกันแล้วกันครับ ทุเรียนหมานทอง ไอ้เต้าหมานทอง อ่ะให้เราให้พี่น้องเบิ่งไกลๆกัน บ่นะพี่น้องเห็นปะ อืม นี่ครับ เป็นช้างสองตัวนะครับ พี่น้อง แล้วพาเบิ่งต้นทุเรียนอีกนะ พี่หมานทองเป็นไงอ๋อ เปิดไม่ได้ เปิดทางนี้พี่น้อง นี่ ยังสดชื่นเหมือนเดิมนะครับผม ที่หมานทองของเรา แตก มันแตกแต่เขาเรียกว่าแตกเนี่ยก็แตกแตกนอบ่ ไม่แตกแหนง อีกหนึ่งต้นนะครับผม อืม คิดไว้อย่างดีเลยครับพี่น้อง ผมบันนี้บันนี้บ่มีว่า บ่มีว่าลมนะครับผมเพราะว่าผมฝังเหล็ก เหล็กลงกว่าเก่านะครับผม นี่ก็นะครับผมเอ้า ยังไปดูอุ้ยเขาเฮ็ดหยังกันเนาะ
เดี๋ยวผู้เดียวเนาะส่งสายตาไปกูก่อน จอดรถแต่งหันแล้วกูก็ได้
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เออเออกูสิแต่งน้ำจูดอกกูอ่ะ
สวัสดีครับ ได้ยังกินเนาะครับ
มาเด้อพี่น้อง
มามากินยำครับ
ไปเนื้อได้เลขตัวใดมาครับเนี่ย
มากินยำครับ
ได้เลขแปดตัวเดียวเพราะเพราะว่าถูกมันแตกถูกมันแตกพาครึ่ง
บ่ อ๋อ
ไม่เหล็กสามด้วยสันมันมาให้พี่สัน
แต่จากหน้าที่แล้วเนาะ
ได้หก
ก็แล้วมันคลิปอันเนี้ย
กินมากิน
ถ่ายเมื่อวานอะไร
มากินมากินมาเออเออเออ
กินก่อนเลย
กินก่อนยังไงมันจะหมดแล้วนี่
แล้วทำไมเราไม่เปิดไฟตรงนี้เนี่ย
เออ
ที่อูจู
มาเด้อครับกินยำ
โอ้ ขาวเลยวะ
เล็กหน่อยพากินยำ
แซ่บปะเป็นยังไง
แซ่บครับแซ่บ
แซ่บแซ่บหวานหวาน
เรียกว่าขามเถอะแต่
เสียมันเป็นคือจำบ่เสียบ่
เอฟซีเขาเจ้ายังบ่ขามอุ้ยโฆษณาเขาดีว่ะ
เสียมันเป็นคือจำบ่เสียบ่
อุ้ยโทษนะโทษนะครั้งละสองสองเลยนะเนี่ย
อ๋อบ่แซ่บก็บ่แซ่บบ่แซ่บก็แซ่บตัว
เรตติ้งนี้นะในคลิปนี้เนี่ย
มันคือเป็นคือบ่แซ่บ
อย่าไปขาม
หรือบ่แซ่บบ่
มันหลายนาทีกับขามตอนนี้
สองนาทีบอต้องขามสองนาทีเบอร์เลย
เอาสิเด้อ ถ้าสมมติว่าอัน เขาบอกว่า
แกงปลาดุกอุยนะครับ
ย่ำนี่ มันสม
พี่เป้านี่คืออะไร
คนสิคิดว่าจั่งใด
อันนี้คืออย่าง
ขาดใครบ้างเนาะวันนี้
ฮะข้าวเขียว
บ่แซ่บ
ลดความอ้วนบ่
สมาชิกอาจจะไม่ครบนะครับผม
คันเขาว่ามันสมเด้อ
มันคุ้มหิว
พี่ฟิล์มนาราทิพย์ครับ
แล้วมันจะเฮ็ดให้
กับพี่ฟุก
ปรับสภาพอ่าผิวหนังของฮอร์โมนเท่านั้น
เจ๊จิมเถียงกันบุครับ พี่
ตะกี้สิวนี่คือบักลายเลย
โอ้ย คุยกันบ่ฮู้เรื่อง
ของพี่เพิ่นซื้อ
มันสมเนาะ
เอฟซีซื้อมาให้ กล่องละเป็นพันหุ่นนะได้เจ็ดซองเองพันหนึ่งซองเดียว
โอ้ยแม่นยังบัดนี้
ตัวเก
ตกตกซองละร้อยกว่าบาท
ฟิล์มนาราทิพย์
ที่ว่าเป็นยาซื้อดอก
ไอ้คำล่วง
ถึงเนี้ยเพิ่นซื้อให้กิน เบิดเราเพิ่นก็ซื้อมาให้
แซ่บไว้ เดี๋ยวเพิ่งกันนะเอาอ่ะคำนี้กัน
เผ็ดบ่พอ
แล้วบอกตอนแรกว่าเสียเราเด้
บักพริกบักพริก
ตอนแรกว่าเสียเราแล้วว่าเนี่ยเป่าสิวหลายๆ
เอางอเอา
บ่เผ็ดดอก
อ่อนอ่อนที่พี่พี่
ป้อนน้องป้อนน้องน้องทายแต่คลิปสิบ่ได้กิน
นี่ไปกิน ตอนแรกกินกับไม่ได้คิดอย่างกินกับว่ามันแสบก็กินไปเรื่อยๆเออ
แซ่บบ่ เอาอีกเอาอีกเบิ้ลเบิ้ล
อืมพ่อ
สิวบ่สิวบ่คอยขึ้นว่าสันดอกก็เลยกินไม่เลย
อืม บ่มัก
อืม แต่ไม่ tie-in สินค้านะเพราะว่าเขาไม่รู้แบรนด์อะไร
เขาก็จะรู้สึกอะไรเหรอ
แปดแล้ว
ทำมาหากิน
ไม่เบิดเลยอะ
เดี๋ยวพี่น้อง ฝากติดตามไว้นำกันแล้วกันนะครับผมช่องอั่งเปาลำเพลิน Official นะครับผม อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมทางช่องอั่งเปาลำเพลิน Official นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณครับ